สวัสดีเจ้า นี่เราจะมาพับสวยใบตองแบบนี้นี่เจ้า แบบบ่ใจแม็ก บ่ใจแม็กกัดนะเจ้า จะพับคือถนัดซ้ายก่อน เราจะพับข้างล่างขึ้นข้างบนแบบนี้เจ้า อันนี้ถนัดซ้ายก่อนเนาะ แล้วก็มาแบบนี้เจ้า แล้วก็พับนะแบบนี้เจ้า นี่นะ นี่คือถนัดซ้ายเจ้า แล้วเราก็มาตีหรือแหวกตรงนี้เจ้า มันจะมีนี่ซ่อนนี่เจ้า อันนี้มันน่าจะยาวไปเราก็ตัด ตัดออกหน่อยก็ได้เจ้า มันภาพมันจะได้สวยๆเลย สวยงาม เจ้า เอาส่วนเกินมันพับลงนี้ ลงตรงช่องว่างที่เราตีหรือแหวกนี่เจ้า แล้วเราก็จะจัดให้มันงามๆ จัดให้มันงามๆเลยนะเจ้า นี่เราก็นี่เหมือนเดิม อันนี้ก็คือถนัดซ้ายเจ้า เรียบร้อยแล้ว เราก็จะได้สวยแบบบ่ใจแม็กแบบนี้ อันเขาจะถนัดขวาเรานะเจ้า คนสอนมันถนัดขวา เจ้า ถนัดขวาเขาก็จะพับข้างบนลงแบบนี้นะเจ้า พับข้างบนลง แล้วเขาก็ม้วนไป แล้วเขาก็เอามาขนานนี่เหมือนเดิมนะเจ้า ม้วนมาแบบนี้นะเจ้า ต่อมามาขนานนี่เหมือนเดิมเจ้า แล้วแล้วเขาก็จะพับอันขึ้นมาแบบนี้เจ้า แต่งแต่ให้มัน นี่เจ้า เขาก็ตัดออก ตกแต่ง ตัดออก นี่เจ้า แล้วมันก็จะมีช่องว่างตรงนี้เขาก็ ตี เจ้า นี่เจ้า ตีนี่ แล้วเขาก็พับส่วนเกินนี่ลงนี่เจ้า เพื่อที่จะยืดมันไว้เจ้ายืดบ่ให้มัน คลายตัว แล้วเขาก็ จัด อันนี้ก็ได้ละเจ้า นี่ก็เป็นสวย คือเขาอย่าตกแต่งแบบนี้ก็ได้นะเจ้า นี่เขาอย่ามาทำอันนี้เขาก็พับเป็น พับเป็นแบบนี้เห็นเจ้าเป็นใบพัดน้อยๆเล็กๆแบบนี้นะเจ้าแล้วเขาก็เอาเสียบนี่ ถ้าเขาเอาประดับเจ้าเอาตั้งด้านนี้ออก เสียบนี่นะเจ้า ถ้าเขาอยากให้มันแน่นเขาก็เสียบไฟ สองอัน แบบนี้เขาก็ ใจแม็กเล็กๆเนี่ยเจ้า เย็บ เย็บตรงนี้ ให้มันบตีเจ้า เมื่อกี้นี่คือเขาประดับมันเนาะ เจ้าเขาก็เอาเสียบตรงนี้ ถ้ามันยาวไปเขาก็ตัดออกเจ้า ตัดออกนิดหนึ่ง แล้วเขาก็ เอาด้านโชว์นี่ออกเจ้า แบบนี้ เจ้า แต่งมัน เจ้าเขาก็เอา อันนี้ไปเขาก็ตัดออก นี่เขาก็เอาเสียบ มันจะมีสองเสียบนี่นะเจ้า นี่นะเจ้า นี่เนาะ จะมีสองเสียบนี่เขาก็เอาเสียบ แต่งดีๆแล้วเขาก็เอาแม็กน้อยๆนี่เย็บ เจ้า มันก็จะอยู่แล้วนะเจ้า ใจแม็กจ่วยน้อยหนึ่งก็เขาจะแต่งมันนะเจ้า แต่งขอบมัน เราก็เอาใส่ ด้านประดับไป มันจะมีสองให้ใส่รอบด้านเลยนะเจ้าเนี่ย ลองดู นี่เจ้า สองให้ใส่รอบด้านเลยนี่เขาก็ อย่าใจแม็กยึดนี่น้อยหนึ่ง ยึดติดกัน อันก็ ใส่ไป อันสุดท้าย แบบนี้นะเจ้า ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วเจ้าตกแต่ง เจ้านี่ก็จะเป็นการตกแต่งเขาก็เอาเสียบไป มันจะมีรูเสียบนี่รอบด้านเลยนะเจ้าเขาก็ ตกแต่งจี้ได้เจ้าอันนี้ก็จะเป็นแบบนี้ เจ้า เขาจะทำเป็น ตกแต่งเป็นแบบใดก็ได้เจ้ามันจะมีช่องให้เขาเสียบนี่เจ้า หรือเขาจะทำเป็นกีบ แบบนี้ก็ได้เจ้า ทำ กีบแบบนี้ก็ได้นะเจ้า กีบแบบนี้เขาก็ แม็กเย็บนี่ แล้วเขาก็เอา สอดลงนี่เจ้า เจ้าสอดลงนี่มันก็เป็นก็จะอยู่แบบนี้นะเจ้า เขาก็เอาขนานจี้หรือเอาไว้ตรงๆจี้ก็ได้นี่นะเจ้า แล้วก็เรียงเรียงเรียงขึ้นไป เจ้า เขาก็เอาสามารถเอากีบแบบเนี้ยกีบคอมาหรือกีบอย่างเงี้ยที่เขาทำมาเขาคิดว่ามันสวยเขาทำมาประดับ ทำมาประดับได้เจ้านี่นะ หรือเขาจะเอากีบดอกไม้เขาใส่รอบๆนี่ให้มันสวยงามก็ได้นะเจ้า นี่เจ้า ก็คือประดับได้เหมือนสวยที่เขาเอาแม็กเย็บอะแต่นี่เขาบ่ได้เอาแม็กเย็บเจ้า เขาก็สามารถเอามาประดับได้ถ้าเป็นกีบ ด้านชื่นหรือกีบกุหลาบหรือกีบดอกไม้อะเขาก็สามารถเสียบเสียบบ่ใจแม็กสักตัวเลยก็ได้นะเจ้ามันก็จะยืดมันก็จะอยู่เจ้า เพราะใจใบตองมันอาจจะได้ใจแม็กน้อยหนึ่งเนาะเพราะเขามันอยู่บ่อยู่เจ้า อันนี้ก็เป็นคลิปที่เขาก็ทำให้ดู ถ้าเขาทำไปเหมือน มันก็จะกลายเป็นสวย สวยใบตองแห้งนะเจ้า แล้วมันก็จะเหี่ยว เหี่ยวแล้วเขาอยากได้ให้มันงาม มันเป็นแบบเหมือนใบตองสดอีถ้า อันนี้เขาจะทำไว้ ถ้ามันเหี่ยวเขาจะเอามาทำเป็น อี พี สองดูเนาะว่า ถ้ามันหายเหี่ยวแล้วมันมันเหี่ยวแล้วมันแห้งมันเหี่ยวแล้วมัน เยอะ เนี่ยจะได้ให้มันงามเดี๋ยวเขาจะมาทำ อี พี สอง ให้ดูแต่เขาต้องเอานี่ไว้ก่อน <laughs> ให้มันแห้งก่อนนะเจ้า อันนี้เขาก็ ตกแต่งให้ดูเนาะว่าประมาณนี้ เราทำเป็นใบพัดเล็กๆนี่ก็เอาเสียบ ที่ช่องมันนี่เลยมันยังมี ถ้าสวยสวยแบบนี้มันยังมีช่องรอบเลยนะเจ้า ช่องเฮาซอดนี่นะ ช่องมันยังมีอยู่รอบเลยเจ้า รอบเนี่ย รอบนี่เลยเจ้ามันยังมีช่องให้เขาเสียบได้รอบเลยนะเจ้าเขาก็ ประดับเขาก็เสียบตามช่องนี่นะเจ้า นี่เขาก็ ทำ ไปวัดก็มี เปื่อนเปื่อนที่ไป ปะเปิ่นหันก็ไหว้พระเปิ่นก็สังเกตพอเปิ่นก็มาถามก็ เขาก็มาทำเป็นคลิป ดูนะเจ้าว่า บ่ใจแม็กเลยทำแบบนี้นะเจ้าแล้วเขาก็จบคลิปไว้ แต่เพียงเท่านี้ อี พี หนึ่งเดี๋ยวเราอย่าลง อี พี สอง เป็นสวยใบตองแห้ง แบบประดับเดี๋ยวเรา อี พี สองเราอย่ามาเนี่ยพอหำรอบหนึ่งนะเจ้า นะเจ้าถ้าอันนี้มันแห้งก่อนเราอย่าผึ่งไว้วางให้มันแห้งก่อนเจ้าสวัสดีเจ้า